ของเราก็ ใกล้จะเสร็จสมอารมณ์หมายแล้ว ครับเหลืออีกนิดเดียว นะครับ ก็หมุดดินไปเยอะเหมือนกันนะ หมุดดิน สำหรับโอบ สำหรับปั้นสำหรับโอบใช้ผสมกับฟางนะครับผสมกับฟางเพื่อให้มัน ดินมันเกาะตัวกันนะครับ ทีนี้ก็จะได้เผาด้วย ความร้อนที่สูงมากนะครับต้องคอย ต้องคอยมาอันนี้มาโปะเรื่อยๆนะครับตรงไหนที่มันดูท่าทางจะแตกจะร้าว จะระเบิดนะครับ ไฟแรงไฟปะทุเนาะ แรงไฟปะทุ ทำให้เตามันแตกได้นะครับ ต้องคอยมาดูเอาน้ำเย็นเอาเอาดินเย็นๆ คอยมา มาราดเรื่อยนะครับราดเรื่อย ก็จะเหลือป่อง เหลือป่องไว้ ไว้จุดนะครับไว้จุด เพื่อล่อไฟเข้าไปก่อน ล่อไฟเข้าไป ก็ใช้พวกยางในรถ ไอ้ยางยางรถยนต์ยางไอ้ยางมอไซค์ ยางจักรยานเนาะ ก็ ค่อยเป็นค่อยไปครับกว่าจะได้มาเป็นฐานนะครับ ทั้งวันนะครับทั้งวัน เตาหนึ่งเนี่ยทำทั้งวันเลย รวมขนไม้ขนอะไรเข้าก็อุ้ย สองวันสามวันนั่นแหละครับ กว่าจะทอนไม้เป็นชิ้นเล็กๆเข้ามา เรียงในเตา เพื่อ ตอนนี้ก็เหลือไอ้นี่เหลือนิดเดียวก็จะจะครบละ ดูระบายก็ ปล่องควันก็อยู่ นะครับดูดิเอาดินขึ้นมาโปะ เอาดินขึ้นมาโปะ ลึกเป็นบ่อเลยนะครับ แล้วก็ช่องระบาย ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้ว เหลืออีกเตาหนึ่ง เตาหนึ่งไม้ไม่พอครับ ก็ต้องรออีก เตาเนี้ยไม้ไม่พอ ไม้เนี่ยต้นหนึ่งนะเนี่ย ต้นหนึ่ง ก็ต้นใหญ่พอสมควรนะแต่ไม่พอ เนาะ ไม่พอเป็นไม้กระถินนรงค์หัวไร่ปลายนา นะครับ ไม้กระถินนรงค์หัวไร่ปลายนา เดี๋ยวทำเสร็จ ทำเสร็จนะครับ ก็ดีไม่ดีก็จะทำสังกะสีมุงให้ด้วย นะครับเพราะเมื่อคืนฝนตกโอ้ย นึกว่าจะตกแรงถ้าตกแรงนี่ก็น้ำเข้าไปในเตา เต็มแน่เลยนะครับก็เตยก็เลยต้องรีบ รีบปั้นรีบโอบเตา นะครับไม่งั้นละเสร็จเลย ยิ่งพยากรณ์อากาศช่วงนี้บอกว่าฝนจะตกนะครับ ฝนจะตกสะใบมะม่วงเห็นเขาบอกกันนะ นะครับ โอเคครับผมก็จะคอย อัปเดตให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
กรอบแล้วน้องเนี่ยนั่น